สวัสดีครับ งานซ่อมของร้านช่างสุทธิพงศ์ ก็รับงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็รับแจ้งตู้เย็นไม่เย็นนะครับ ร้านของเราเปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด อันนี้หน้างานจริงนะครับ
ดูตัวนี้น้ำแน่นี่
เราทำการซ่อมเรามีการรีวิวให้ลูกค้าดูด้วย
ไม่ต้องหมดตัวนี้
โปร่งใสบริสุทธิ์ครับ
ดูดอัด
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
เอาเครื่องดูดฝุ่นดูดออกเลย
มดเข้าแผงนะครับ พอดีถอดออกไปเป่าออกแล้วนะครับ
แผงมันตั้งไหนมดมันเข้า
ก็มีแม่บ้านมาช่วย ดูดฝุ่นให้นะครับ แล้วก็ชี้จุดให้ดูดเอามดออกให้ด้วย โชคดีนะครับบอร์ดไม่พังนะครับ คอมยังทำงานอยู่ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ปรากฏว่าท่อน้ำยารั่วนะครับ เปิด ช่องฟิตออกมาได้กลิ่นฉุนน้ำยาเลยครับ ลูกค้ายืนอยู่ใกล้ๆเราก็ถามลูกค้าว่าได้กลิ่นฉุนไหมลูกค้าก็ผงกหน้านะครับ แสดงว่าลูกค้าก็รับทราบแล้ว ลูกค้ารับทราบเราก็ลูกค้ายังถามต่อว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันรั่วตรงไหน อันนี้ช่างก็ยังตัดสินใจตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไป อัดด้วยแรงดันนะครับ เพื่อที่จะหารูรั่วจุดรั่วต่อไป อันนี้เราก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ทราบอยู่แล้วว่ารั่ว 100% แต่จะรั่วจุดไหนนั้นเราต้องมีกรรมวิธีในการตรวจสอบนะครับสำหรับงานช่างของอย่างนี้มันมองหาด้วยตาเปล่าไม่ได้นะครับ ทุกอย่างมีขั้นตอน นี่ก็เป็นเบื้องหลังการทำงาน ของช่างสุทธิพงษ์ร้านตั้งอยู่ในหมู่บ้านมาลัยพรบ้านอุปราชตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เปิดดูที่แผงคอยนะครับ ไม่มีความเย็นขึ้นมาเลยครับ เสียบปลั๊ก ตั้งนานก็แจ้งลูกค้าว่าต้องยกเข้าไปที่ร้านนะครับ เนื่องจากที่ร้านจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สมบูรณ์กว่าครบกว่า แล้วก็สถานที่ทำงานที่ร้านของเราก็ เป็นสถานที่กว้างครับ อากาศถ่ายเทได้ดี เหมาะกับงานซ่อมตู้เย็น หรือว่าตู้แช่ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการถอดท่อน้ำยา แล้วก็เชื่อม service นะครับ ปลายท่อเพื่อที่จะอัดแรงดันไนโตรนะครับ เช็คหาจุดรั่วต่อไป ตัวนี้เป็นตู้เย็นเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยผ่านการซ่อมจากที่ใดมาก่อนนะครับ สำหรับงานซ่อมของเราก็จะ อัปโหลดเป็นคลิปสั้นบ้าง คลิปยาวบ้างนะครับ แล้วแต่สถานการณ์เอื้ออำนวย โชคดีครับ ตู้เย็นรุ่นนี้บอร์ดไม่เสียนะครับ ทั้งๆที่มดเข้า คอมก็ยังทำงานปกติ